แน่นอนครับ นี่คือสคริปต์พอดแคสต์ความยาวกว่า สิบ นาที เกี่ยวกับเรื่องราวเหนือธรรมชาติที่ลำปาง โดยเน้นไปที่วิญญาณเฝ้าวัดเก่า และสุสานริมแม่น้ำวัง ด้วยภาษาที่เป็นมืออาชีพและเข้าใจง่าย ชื่อพอดแคสต์เรื่องเล่าเร้นลับ เสียงกระซิบจากอดีต ตอนที่สุดยอดเรื่องจริงเหนือธรรมชาติที่ลำปาง วิญญาณเฝ้าวัดเก่า สุสานริมแม่น้ำวัง เสียงเพลงประกอบเปิดรายการเบาๆ สไตล์ล้านนาผสมความลึกลับ พิธีกร สวัสดีครับค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เรื่องเล่าเร้นลับ เสียงกระซิบจากอดีต พอดแคสต์ที่จะพาทุกท่านดำดิ่งสู่เรื่องราวเหนือธรรมชาติ ตำนาน และความเชื่อที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ วันนี้เราจะพาทุกท่านเดินทางขึ้นเหนือ สู่เมืองรถม้าที่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ทางวัฒนธรรมและความสงบเงียบอย่างจังหวัดลำปาง หลายคนอาจคุ้นเคยกับภาพของลำปางในฐานะเมืองแห่งอารยธรรมล้านนา วัดวาอารามเก่าแก่ และวิถีชีวิตที่เรียบง่าย แต่เบื้องลึกเบื้องหลังความงดงามและเงียบสงบนี้ ลำปางยังคงซ่อนเร้นเรื่องราวเหนือธรรมชาติ ตำนานลี้ลับ และความเชื่อที่หยั่งรากลึกอยู่ในจิตวิญญาณของผู้คน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่เชื่อมโยงกับอดีตกาลอย่างวัดเก่าแก่ และสุสานริมแม่น้ำวัง วันนี้เราจะมาสำรวจสุดยอดเรื่องจริงเหนือธรรมชาติเหล่านี้ เพื่อทำความเข้าใจถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ สถานที่และโลกที่มองไม่เห็นครับ เสียงเพลงประกอบเปลี่ยนเป็นโทนลึกลับขึ้นเล็กน้อย แล้วเบาลงจนจางหายไป หนึ่ง ลำปาง เมืองเงียบสงบที่ซ่อนเร้นเรื่องราวเหนือธรรมชาติ พิธีกร ลำปาง หรือที่เรียกขานกันในอดีตว่าเขลางนคร เป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี มีร่องรอยอารยธรรมโบราณ ทั้งวัดวาอาราม เจดีย์และโบราณสถานต่างๆ ที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วเมือง ด้วยความเก่าแก่และเป็นศูนย์รวมของพุทธศาสนามาหลายยุคสมัย ทำให้ลำปางกลายเป็นแหล่งรวมของเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทาง วิญญาณบรรพบุรุษ และปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่ยากจะหาคำอธิบาย สภาพแวดล้อมที่ยังคงความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ โดยเฉพาะแม่น้ำวังที่ไหลผ่านใจกลางเมือง ยิ่งเสริมสร้างบรรยากาศของความสงบ แต่ในขณะเดียวกันก็เปิดพื้นที่ให้จินตนาการถึงโลกอีกมิติหนึ่งที่อาจอยู่คู่ขนานกับเรา เรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้ถูกเล่าเพียงเพื่อความบันเทิง แต่ยังสะท้อนถึงความเชื่อ ความศรัทธา และวิถีชีวิตของผู้คนที่ยังคงให้ความเคารพต่อสิ่งเร้นลับที่มองไม่เห็นครับ สอง วิญญาณเฝ้าวัดเก่าแก่ มรดกแห่งศรัทธาและความเร้นลับ พิธีกร วัดวาอารามเก่าแก่ในลำปาง ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่สำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเท่านั้น แต่ยังเป็นศูนย์รวมของพลังงานทางจิตวิญญาณ และเป็นที่สถิตของเจ้าที่เจ้าทาง หรือวิญญาณเฝ้าสถานที่ที่เชื่อกันว่าคอยปกปักรักษาและดูแลวัดแห่งนั้นมาตั้งแต่อดีตกาล สองจุดหนึ่ง วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม ที่พำนักแห่งดวงวิญญาณผู้ภักดี หนึ่งในวัดที่โดดเด่นและเต็มไปด้วยเรื่องราวคือ วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม ซึ่งในอดีตเคยเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกต วัดแห่งนี้มีอายุยาวนานกว่า หกร้อย ปี มีผู้คนกล่าวขานถึงเรื่องราวการปรากฏตัวของดวงวิญญาณต่างๆ ทั้งพระภิกษุสงฆ์ในอดีต หรือแม้แต่วิญญาณผู้หญิงสูงศักดิ์ที่เชื่อกันว่าเป็นแม่เลี้ยงสุชาดา ผู้สร้างวัดแห่งนี้ เรื่องเล่าที่หนึ่งเงาร่างปริศนาในยามค่ำคืน ชาวบ้านและผู้ดูแลวัดหลายคนเล่าตรงกันว่า ในยามวิกาลมักจะได้ยินเสียงคล้ายคนเดินไปมา หรือเห็นเงาร่างคนเดินผ่านไปมาในบริเวณพระวิหาร หรือระเบียงคด บางครั้งก็เป็นเงาสีขาว บางครั้งก็เป็นเงาที่ดูคล้ายคนสวมชุดโบราณ สิ่งเหล่านี้มักจะปรากฏให้เห็นในมุมมืด หรือเพียงแค่แวบเดียวแล้วหายไปอย่างรวดเร็ว สร้างความขนลุกขนพองให้กับผู้ที่ได้พบเห็น แต่ก็ไม่มีใครรู้สึกถึงการคุกคาม เชื่อกันว่าเป็นการปรากฏตัวเพื่อย้ำเตือนถึงความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่ เรื่องเล่าที่ สอง กลิ่นหอมจากแดนไกล ในบางช่วงเวลา โดยเฉพาะช่วงเย็นหรือหัวค่ำผู้คนมักจะได้กลิ่นหอมประหลาด คล้ายกลิ่นดอกไม้โบราณ หรือกลิ่นเครื่องหอมที่ไม่คุ้นเคย ลอยมาตามลมในบริเวณวัด แม้จะไม่มีแหล่งที่มาที่ชัดเจน หลายคนเชื่อเป็นกลิ่นที่มาจากโลกอีกมิติหนึ่ง หรือเป็นกลิ่นที่แม่เลี้ยงสุชาดาหรือเทพรักษ์ในวัดได้โปรดปราน สองจุดสอง วัดเจดีย์ซาวหลัง พลังงานจากเจดีย์ยี่สิบ องค์ อีกหนึ่งวัดที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือ วัดเจดีย์ซาวหลัง หรือวัดเจดีย์ยี่สิบ องค์ ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ด้วยเจดีย์ปูนปั้นศิลปะพม่าผสมล้านนาที่ตั้งเรียงรายกันถึง ยี่สิบ องค์ เชื่อกันว่าในเจดีย์แต่ละองค์นั้นได้บรรจุอัฐิธาตุของพระภิกษุสงฆ์หรือผู้มีบุญในอดีต